เมนูวันนี้นะคะ อร่อยง่ายๆ สไตล์สวนไผ่มีสุขนะคะ เราจะทำเมนู หมูผัดกะปิ สูตรของสวนไผ่นะคะ สูตรของดิฉันเองนะคะ ต้องบอกว่าสูตรใครสูตรมันเนาะแต่สูตรเราอะทำง่ายๆ มีอะไรใส่ก็ใส่เข้าไป ใส่น้ำมันนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะผัด กะปิพ่อขอกะปิ กะปิเนี่ย เดี๋ยวดู วัตถุดิบที่เราใช้ในการปรุงนะคะ หมูใครจะใช้หมูสามชั้นก็ได้ แต่ว่าเราอะสูงวัยแล้วเราก็เลยใช้หมูที่เรามี <laughs> เป็นหมูสันในนะคะ นุ่มหน่อย แล้วก็มี กะปิกับหัวหอมกระเทียมตำไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วนี่ก็คือทำซอสกะปิไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผัดนิดนึงแล้วเราก็จะเอาซอสกะปิลงไปผัด แล้วเราค่อยใส่หมูนะคะ แล้วก็มีพวก เครื่องเคียงนะคะ ก็มีหัวหอม มีพริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็พริกหยวก มีใบมะกรูดนิดนึง มี พริกขี้หนูสวนเม็ดเล็ก ๆ มีน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ ขาดไม่ได้เลย กะปิแม่จำปา กะปิดีที่เราเลือกใช้นะคะ อันนี้ใช้1ช้อน1ช้อนแกงนะคะ1ช้อน นี่เลย1ช้อนที่เรากินข้าวแหละ แล้วส่วนอันนี้ เคล็ดลับ น้ำล้างครก น้ำล้างครกที่เราใช้เนี่ยก็คือ น้ำที่เราตำ เครื่องที่จะผัดนะคะ มีกะปิมีหัวหอมมีหัวกระเทียมอะไรเงี้ยค่ะ มีตะไคร้นิดหน่อย น้ำมันร้อนแล้วเดี๋ยวเจียวหอมนิดนึงเอาหอมลง เจียวไปเรื่อยๆนะคะพอเริ่มเปลี่ยนสี เริ่มเปลี่ยนสีเล็กน้อย ไม่ต้องถึงขนาดว่าสีน้ำตาลเนาะ พอเริ่มเปลี่ยนสีปั๊บเราเอา กะปิที่เราโขลกไว้แล้วเนาะ เราเอากะปิที่เราโขลกไว้แล้วนะคะ เอาลงไปผัดก่อน เพราะในนี้จะมีทั้งหอมทั้งกระเทียม แล้วก็ใส่ซอสกะปิที่เราทำลงไปเลย ลงไปผัดเลย ซอสกะปินี่เราก็จะเอากะปิละลายกับน้ำปลานะคะ ใส่พริกขี้หนูไปเลย เคี่ยวไฟอ่อนๆนะ นี่ไฟเบาๆ เดี๋ยวให้ซอสกะปิเราแบบเข้มข้นนัวเข้ากันดีก่อนนะคะ ซอสกะปิเรา เริ่มเข้ากันแล้วนะ เริ่มเหนียวละ เริ่มเหนียวปั๊บเราใส่หมูลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ ตอนนี้เรายังไม่ใส่น้ำตาลนะน้ำตาลเราจะใส่ทีหลัง พอหมูเริ่มสุกเขาจะหอมเลย แต่เดี๋ยวเราจะเพิ่มความนุ่มด้วยการ นี่เคล็ดลับของเรา น้ำล้างครกที่เราตำกะปิไว้นะ ใส่น้ำไป แล้วเดี๋ยวเราจะเคี่ยวเห็นไหมดู กะปิ ที่ก้นครก โหยังนัวอยู่เลยอะ เคี่ยวหมด อย่างนี้ใส่น้ำพอดีเลยถ้วยหนึ่งน้ำล้างครกนะคะ เคี่ยวจนงวดเนาะจนน้ำเหลือน้อยเนี่ยแล้วเราค่อยใส่น้ำตาลนะคะ ไม่งั้นถ้าเราใส่ไปก่อนนะหมูเราจะแข็ง ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว ใส่นิดหน่อยก่อน คือเราไม่ต้องการหวานมาก ความเค็มจากกะปิกับน้ำปลาที่ตอนที่เราทำซอสกะปิเนี่ยได้แล้วนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บไปนิดนึง น้ำตาลมะพร้าวอันนี้จากเพชรบุรี แล้วเราก็เคี่ยวต่อไป เราจะเคี่ยวจนน้ำแห้งเลยนะรอบนี้ก่อนที่จะเคี่ยวน้ำแห้งนี่เราจะใส่พริกขี้หนูสวน นะใส่ลงไปเลย พริกขี้หนูสวนไปเลยแต่เวลากินเราก็จะแบบว่าขบเปาะแปะ เปาะแปะในปาก แล้วก็จะเคี่ยวต่อไปอีกประมาณ10 นาทีคราวนี้เราจะเอาให้น้ำแห้งเลยนะคะเอาแบบคลุกคลิกอ่ะ10 นาทีผ่านไป ไวเหมือนโกหกเลย เริ่มงวดแล้ว เริ่มงวดเริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวแห้งอีกนิดนึงเราจะใส่พริกแล้วนะพริกชี้ฟ้าแดง เพิ่มสีสันเพิ่มความเผ็ดร้อน นะ คือเราเวลาผัดไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะหรอกน้ำมันจากหมูก็ออกมาทีนี้เราใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไป อันนี้ พริกหยวกล้างแล้วนะ แล้วก็ค่อยๆผัดพอเริ่มคลุกคลิกแล้วค่อยๆผัด คือเรากะว่าเอาเก็บไว้กินนานๆได้นะคะไม่เสียเพราะว่าอันนี้เราผัดแห้งแล้ว เดี๋ยวเรามีสูตรให้ท้ายคลิปนะคะ อันนี้เป็นสูตร เฉพาะ ของครอบครัวเรานะคะ ใครๆก็ทำได้ ง่ายๆวัตถุดิบก็หาง่ายๆ กะปิแม่จำปาก็หาง่ายค่ะในเพจกะปิแม่จำปาหรือเพจสวนไผ่มีสุขก็มีนะคะ มี จัดส่งด้วยนะคะเก็บเงินปลายทางเราก็มีนะคะ เริ่มเดี๋ยวต้องให้พริกสุกแล้วหอมนิดนึงขั้นตอนนี้นะคะเราจะบีบมะนาวจาก โคกหนองนาของเราไปสักหนึ่งซีกนะคะ เพื่อเพิ่มความหอม มันก็จะกลมกล่อมมากขึ้น หนึ่งซีก อันนี้ก็ผัดให้พริกสุก จะเห็นว่า สีสันน่ากินมาก เลิศมากอ่ะ จะบอกว่าพอบีบไปปุ๊บเนี่ยกะปิกลิ่นกะปิขึ้นเลยนะ แล้วหมูนี่ไม่ได้แข็งนะคือมันต้องใจเย็นอะสูตรนี้เป็นสูตรหมูนุ่มนะคะ อีกสูตรหนึ่งอะ <coughs> ผัดอย่างรวดเร็วผัดเหมือนผัดผักบุ้งไฟแดงแต่สูตรนั้นอะ มันเป็นสูตรเร่งด่วน อันนี้หมูไม่ได้หมักแต่อย่างใดนะคะ อันนี้เรา เขาเรียกอะไรอะ เราเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ การเคี่ยวไฟอ่อนๆนะก็จะทำให้หมูเรานุ่มอ่ะ เราก็จะแบบว่า โรยมะกรูด เป็นขั้นตอนสุดท้าย คลุกเคล้าให้เข้ากัน กินกับข้าวสวยร้อนๆนะ อร่อยอย่าบอกใคร สวนไผ่มีสุขหนึ่ง เชิญชวนทุกท่านมาทานข้าวนอกบ้านกันหลังจากน้ำลด มีพื้นดินให้เราแบบมาเดินย่ำมีลองออกมานั่งกินบรรยากาศตรงนี้โคกหนองนา ป้ายโคกหนองนาที่เราเช็คอินกันโคกหนองนาพอชอแอดสวนไผ่มีสุขวันนี้เรามากินข้าวกันตรงนี้เลยเพราะว่าน้ำลดแล้วถึงแม้ว่ามันจะเลอะเทอะแต่ว่าดินแห้งแล้ว เมนูเย็นนี้ หมูผัดกะปิ หมูผัดกะปิสูตร ของ ครอบครัวเรานะคะ สูตรของแม่จำปา สูตรของแม่จำปา ถ่ายทอดมารุ่นลูกนะคะเป็นผัดแบบโบราณมีอะไรใส่ก็ใส่ไปแต่ว่าวันนี้รุ่นลูกก็ ปรับ นิดนึงตรงที่แบบว่าเราอยากได้หมูนุ่มเราก็เคี่ยวไฟอ่อนๆไปนานๆเห็นมั้ง
อร่อยมากอร่อยมากรสชาติกำลังดี
กะปิที่เราใช้นะคะ ผัดกะปิเนี่ย เคล็ดลับเลยกะปิต้องหอมกะปิต้องดี กะปิต้อง บอกว่าไงต้องมีความพิเศษอะ ใครที่ชอบเมนูนี้นะคะลองดูลองกะปิไหนก็ได้แต่ถ้าให้เด็ดจริงๆอะกะปิแม่จำปาค่ะ ลองดูนะคะ สั่งซื้อในเพจได้นะคะ มีจำหน่ายในเพจกะปิแม่จำปา เพจสวนไผ่มีสุข สามารถสั่งซื้อเก็บเงินปลายทางได้หรือว่าใครสะดวกมาที่ร้านวิสาหกิจชุมชนในปั๊มบางจากกระแสบนก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ เค็ม นำหวานตาม เผ็ดเล็กน้อยนะคะแต่หมูเนี่ยคือไม่แข็งอะ่ะ ไม่ถึงขนาดนุ่มมากแต่ก็ไม่แข็ง โอเคค่ะอร่อย หอมใบมะกรูดหอมพริกขี้หนูสวน เวลาที่เรากินอ่ะเราก็กินกับผักสดๆอย่างเงี้ยค่ะ เข้ากัน อร่อยอ่ะ กินข้าวสวยร้อนๆ เมนูหมูผัดกะปิของเราเนี่ยนะคะ เตรียมเอาปากกามาจดได้เลยค่ะไม่หวงสูตรนะคะใครจะเอาไปทำเมนูนี้นะคะ หมู1 กิโลเนี่ยใช้กะปิ1ช้อน1ช้อนแกงนี่เลยพูนๆนะคะ น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อน น้ำปลา1ช้อนนะคะ1ช้อนโต๊ะเนี่ยเหมือนกันค่ะ แล้วก็หัวหอม หอมแดงนะคะประมาณ 3-4 หัว กระเทียมสักหัวหนึ่งแล้วก็พริกขี้หนู แล้วก็ตำส่วนหนึ่งอ่ะเราก็ละลาย ทำเป็นน้ำอ่ะเป็นเอาน้ำปลาละลายกับน้ำตาลเล็กน้อยแล้วก็ใส่หัวหอมที่เราตำอะค่ะละลายไว้เป็นซอสกะปิ แล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งเอาไว้สำหรับผัด ก่อนที่เราจะผัดเนี่ยเราเอาน้ำมันกับหอมแดงเนี่ยลงไปผัดเพิ่มความหอมก่อนหลังจากนั้นก็เอาซอสกะปิลงไปผัดนะคะ ผัดเสร็จเรียบร้อยพอซอสกะปิเริ่มงวดเราก็เอาหมูลงไปคลุกเคล้า เติมน้ำอย่าลืมนะคะเรามีเคล็ดลับคือน้ำล้างครกเพราะความเข้มข้นของสมุนไพรที่เราตำ กะปิที่ยังหลงเหลืออยู่ก้นครกนี่แบบนัวมากเอาน้ำล้างครก1ถ้วยนะคะ เทใส่ลงไปแล้วก็คนแล้วทีนี้ก็ตั้งไฟอ่อนๆเคี่ยวจนกระทั่งเหลือน้ำขลุกขลิกแล้วจึงใส่น้ำตาลปี๊บไป1ช้อนนะคะ เคี่ยวต่อ จนแห้งแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าแดงพริกเขียวพริกขี้หนูสวนใบมะกรูดตามชอบเป็นอันว่าเสร็จ กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากส่วนรสชาติเนี่ยใครชอบเค็มมากเค็มน้อยสามารถปรุงเพิ่มได้ด้วยน้ำปลาหรือเกลือก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเพิ่มความนัวเขาจะใส่มะนาวนิดนึงมันก็จะหอมด้วยแต่นิกที่กินเนี่ยเปรี้ยวไหมพ่อ ไม่เปรี้ยวนะไม่เปรี้ยวใส่มะนาวไปซีกนึงก่อนที่จะยกขึ้น
ไม่เปรี้ยว
มันจะไม่เค็มโดแล้วมันก็จะไม่เปรี้ยวแหละมันก็จะมีความ อะไรอะกลมกล่อมอะเนาะนัวนัวบอกไม่ถูกแต่ว่าที่แน่ๆพี่หมูว่าจะหมดจานแล้วนะ กินข้าวจะหมดคือถ้ากินเปล่าๆอย่างเงี้ยมันจะออกเค็มนิดๆเนาะ เค็มไหมเค็มนะไม่ควรกินเล่น
เหมาะกินกับข้าวไม่ใช่กับกินเล่น
ไม่ให้กลับกินเล่น ต้องกินกับข้าว แล้วนี่ อีกสูตรหนึ่งนะคะ กินกับขิงดอง ขิงแช่อิ่มเนี่ยขิงดองน้ำเชื่อมของเราเนี่ยเป็นขิงดอง3รสอันนี้ก็เป็นสูตรพิเศษที่สวนไผ่มีสุขหนึ่งทำขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ กินกับข้าวต้มได้ข้าวสวยร้อนๆได้
ไว้แนะนำใหม่
เป็นเมนูแนะนำค่ะเดี๋ยวไว้เราจะทำคลิปให้ดูนะคะอันนี้ก็ไม่หวงสูตรเช่นกัน ถ้าอยากซื้อขี้เกียจทำเองก็ที่ร้านวิสาหกิจชุมชนไผ่มีสุข ในปั๊มบางจากกระแสบนมีจำหน่ายค่ะ กระปุกละ50 บาทเท่านั้นเองนะคะ คือสามารถเก็บได้ถ้าอยู่ในตู้เย็นเนี่ย เก็บได้เป็นปี โดยที่ไม่เสียนะคะ แต่ว่าความหอมจะลดลงเท่านั้นเอง เดี๋ยวให้ชิม เดี๋ยวจะชิมให้ดู อันนี้จะมีเปรี้ยวมีหวานของขิง เปรี้ยวหวานและเผ็ด ขิงยังมีรสเผ็ดอยู่นะคะ เปรี้ยวหวาน เผ็ดเล็กน้อย หอมไม่แต่มันอร่อยว่ะ มันเข้ากันอะ มันอร่อยมากอะ เมนูหมูผัดกะปินะคะ เป็นเมนูที่ง่ายๆทำได้ ใครๆก็ทำได้นะคะ ฝากเมนูนี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากทำแล้วจำสูตรไม่ได้ เจอกันที่ไหนก็สามารถถามได้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามให้กำลังใจพวกเรานะคะสวนไผ่มีสุขได้ดีเสมอมา อยากขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจเราไม่ว่าจะเป็นงานประกวดด้านนวัตกรรม และกำลังใจในการทำกิจกรรมต่างๆ ของสวนไผ่มีสุขเรานะคะ พวกเรายินดีนะคะ ถ้าหากว่า FC เราหรือว่าเพื่อนๆอยากที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ แปรรูปเกี่ยวกับไผ่ครบวงจรนะคะ การทำอาหารเมนูง่ายๆ สไตล์สวนไผ่มีสุขนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะในเพจ Facebook ใน IG นะคะ ใน YouTube เราก็มีนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับเมนูง่ายๆ สไตล์สวนไผ่มีสุข สวัสดีค่ะ